สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 14 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ เราทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้มีสินค้าดีๆ มารายงานอัปเดตกันนะครับ ก็ ร้านเรานะครับ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เหมือนที่ FC ทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ก็จะรู้กันนะครับ แล้วก็ ทาง Facebook ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับก็ เช้าๆมาทำคลิปให้ดูก่อนว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอย้ำนิดนึงนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับเป็นขายเครื่องการเกษตรมือสองคูโบต้าและยันมานะครับเราค้ากัน นานนะครับแล้วก็ลูกค้าหลายหลายจังหวัดนะครับ สินค้าเราพอมีให้เลือกนะครับไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากนะครับแต่เน้นคุณภาพนะครับ ของเรามีคูโบต้าตั้งแต่8แรง9แรงครึ่ง10แรง11แรง12แรง14แรงแล้วก็15แรงนะครับ ร้านเราเนี่ยจริงใจนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสินค้าร้านผมค่อนข้างจะสูงกว่า ในท้องตลาดนิดนึงนะครับแต่ผมภูมิใจและพูดได้เต็มปากนะครับ ว่าเครื่องของผมผ่านการเช็คระบบภายในถึงเป็นมือสองก็จริงแต่เรามีมาตรฐานของเรานะครับเราเช็คบำรุงก่อนปล่อยให้ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นซีลโอลิง ระบบกำลังส่งระบบปั๊มระบบหัวฉีดเราจะเช็คเปลี่ยนอะไหล่ก่อนจะปล่อยให้ลูกค้านะครับ ถามว่าทำไมผมต้องขายแพงกว่าท้องตลาดนะครับเพราะว่าเครื่องผมเช็คจริงอะไหล่แท้นะครับ ราคาเลยค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผม ก็ราคาเริ่มต้นของเรานะครับ8แรงจะอยู่ที่ประมาณ 11,900 บาทนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆท่านต้องการเครื่องแบบไหนท่านก็บอกเรานะครับเน้นโทรนะครับผมของดตอบแชทนะครับเพราะว่างานที่ร้านผมเยอะนะครับผมไม่ได้ขายเครื่องอย่างเดียวนะครับผมทำทั้งหมด4อาชีพคนเดียวนะฮะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเข้าใจกันด้วยนะครับผม ร้านเรานะครับบริการด้วยความเต็มใจมีประกันหลังการขาย1เดือนเต็มทุกเครื่องนะครับผม เน้นโทรนะครับ089 246 2253 089 246 2253อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองนะครับท่านใดมาไม่ถูกโทรมาถามเราก่อนนะครับ ท่านใดไม่สะดวกเรามีบริการจัดส่งนะครับผม มีเครื่องทุกแรงนะครับที่เป็นสูบเดียวให้ท่านได้เลือกนะครับเราไม่โม้เราไม่มโนนะครับเรามีของจริงขอให้ท่านเปิดใจคุยกับเราเราเปิดใจคุยกับท่านนะครับชั่วโมงนี้ทุกอย่างต้องชัดเจนนะครับมามัวมาตอบมาคอมเมนต์มาแชทกันไม่ชัดเจนเหมือนโทรหรอกครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีโชคดีร่ำรวยทุกๆท่านคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ สวัสดีครับ